เราจะมาบำรุงต้นมะกรูดของเราให้แตกยอดแตกใบงาม ไม่มีแมลงมารบกวน เราจะใช้ไข่หนึ่งฟอง จะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้ ส่วนเปลือกอย่าทิ้งนะคะ ในไข่ก็จะมีโปรตีนมากมายเลยค่ะ เราก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลัง ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 เราจะใช้หนึ่งฝา เราก็จะมาตีไข่ให้แตกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะใส่กับต้นมะกรูดของเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะ เปลือกไข่อย่าทิ้งแคลเซียมเราก็จะมาบี้ๆแบบนี้เลยโรยตามโคนต้นไม้ได้เลยนะคะ ป้องกันพวกหอยทาก เราก็ใช้ไข่ที่เราเตรียมไว้นะคะโรยตามรอบโคนต้นได้เลย ใช้น้ำรดตามเลยค่ะ แล้วก็จะมาป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ยใช้น้ำยาล้างจาน1ช้อนชาค่ะ ไปฉีดพ่นทางใบได้เลยนะคะ เราจะฉีดพ่นอาทิตย์ละ2หรือ3ครั้งก็ได้ค่ะ ป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ยต้นมะกรูดของเราเจริญเติบโตไวค่ะ